งั้นเธอลองถามแม่เธอดูสิว่าตอนที่ฉันท้องแม่เธอทำยังไงกับฉันบ้าง
กินข้าวเสร็จแล้วกินน้ำนะแม่จะได้พักผ่อน นี่ดา เธอบ้าไปแล้วเหรอ เอาของเหลือของเมื่อวานเอามาให้แม่กินแม่ยิ่งไม่สบายอยู่นี่มันหมายความไง
ใช่ของเหลือจากเมื่อวาน สารอาหารดีนะไม่ต้องกลัวร้อนโดนปากด้วย
ใครสั่งใครสอนเธอ ว่าข้าวเหลือมันมีสารอาหารดี
แม่เป็นคนบอกฉันว่าข้าวเหลือดีต่อร่างกายไม่เพียงแค่ดีต่อร่างกายนะยังมีสารอาหารแม่ยิ่งไม่สบายอยู่อ่ะให้แม่กินข้าวที่เหลือนั่นแหละถูกแล้วบำรุงร่างกายหน่อย แม่คะ หนูหิวแล้วแม่ช่วยหาอะไรให้หนูกินหน่อยได้ไหมคะ หนูปวดหลังมากเลยค่ะแม่ แม่คะ
เรียกอะไรนักหนา ซักผ้า ทำงานบ้านเสร็จหมดแล้วเหรอ ในตู้เย็นก็มีอาหารอยู่ อย่าบอกนะว่า เดินไปเอามาอุ่นกินเองไม่ได้
หนูทำเสร็จหมดแล้วค่ะแม่ แต่ในตู้เย็นนั้นมันเป็นข้าวเหลือจากเมื่อวานนะคะแม่ หนูท้องอยู่ลูกในท้องต้องการสารอาหารนะแม่
ใครบอกว่ากับข้าวเหลือค้างข้ามคืนน่ะไม่มีประโยชน์ไม่มีสารอาหาร เธอท้องแก่แบบเนี้ยทำอะไรก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว เวฟกับข้าวในตู้เย็นกินน่ะถูกแล้วก็ประหยัดดี อิ่ม แล้วก็ไม่ต้องลำบากใครด้วย ก็ตอนนั้นบ้านเราลำบากลูกก็รู้
ตอนหนูท้องบ้านเราลำบากอะไรคะแม่แล้วทีลูกสาวแม่ล่ะ เดี๋ยวก็ไก่ตุ๋นเดี๋ยวก็หมูตุ๋นเดี๋ยวก็ยาจีนครบทุกอย่างเท่าที่จะหาได้ ขอแค่ลูกสาวแม่บอกว่าอยากจะกินอะไร ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนแม่ก็หามาให้ได้อยู่ดี ไม่ใช่ตอนนั้นบ้านเราลำบากหรอกแม่แต่เป็นแม่ต่างหากที่ลำเอียง
ดาเธอพูดอะไรออกมาเธอรู้ตัวบ้างไหม นี่แม่ผมนะ แค่กับข้าวมื้อเดียวเธอจำเป็นต้องจำถึงทุกวันนี้ไหม
แล้วปัญหาตอนนี้มันไม่ใช่เพราะกับข้าวมื้อเดียวเนี่ยหรอ ความจริงตอนที่ฉันท้องอ่ะถ้าแม่ดีกับฉันหน่อยฉันก็จะดีกับแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่า งั้นเธอลองถามแม่เธอดูสิว่าตอนที่ฉันท้องแม่เธอทำยังไงกับฉันบ้าง ซักผ้าล้างจานไม่มีสักอย่างที่ไม่ใช่ฉันเป็นคนทำ แม่เธอไม่เคยเห็นฉันเป็นคนในครอบครัวฉันดีกับแม่เธอมาโดยตลอดแต่แม่เธอไม่เคยเห็นค่ามันเลย
นี่ดา ไปไหน
จะกลับบ้านแม่ฉันสักพัก แม่มีความดัน ฉันกลัวว่าฉันจะทำแม่เครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก